โอเคครับ
วันนี้ก็เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง
อันนี้พี่มาจากที่ไหนนะ
พี่มาสมุทรปราการ
เป็นวันเสาร์ใช่ไหม
สมุทรปราการ
วันเสาร์ที่ยี่สิบสอง
สมุทรปราการ
โอ้
ศิวลีเท่าไหร่ศิวลีใช่ครับ
ที่ว่าคุยกันในไลน์ที่ในในเพจเนาะ
ครับครับ
นะช่วงกลับใช่ไหม
พี่เจอผมใน YouTube ใช่ไหม
ทีละกลับใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
พี่ตามไปนะดูดูไลฟ์สดอ่ะ
จ๋า อะไรจ๊ะ
อ๋อดูไลฟ์สดด้วย
โอ้
ดูไลฟ์สด
โอ้
ตาไปได้ได้ลูกตาหลังคนมาอยู่จ้า
อันนี้ที่
ตรงนี้พี่ไม่ได้ไม่ได้คุย
อ๋อมี อ๋อยังไม่ได้คุยเนาะผมก็
ทำอะไรอยู่
ยังไม่ได้คุย
พอแล้วไม่ไหว เราพอแล้วลูกพอแล้ว
เท้า
โอ้ตาพาซื้อไปแล้วโอ้พอแล้วลูกจ๋า
มีมีหลวงพ่อรวยบ้างไหมพี่หรือว่า
ไม่ได้ไม่ได้นั่งไม่ได้เก็บมา
ไม่มีไม่มีเนาะ
ไม่ใช่ไหม
อ๋อแต่มีมีแต่พระหลักนี้พี่ซื้อมาเช่าราคาวัดเนาะครับ
พี่ปกติพี่พี่มารับมีก็มีเอาจากเพื่อนมาเพื่อนฝากมาเหมือนกันนะเนี่ย
เขาบอกปีนี้ปีเสือมันเกี่ยวกับช้าง
อ๋อ อ๋อมีของเพื่อนด้วยมีหมดยังครับ
ใช่
นี่อะไรครับรุ่นอะไร
อ๋อพี่ไม่พี่เก็บมาพี่
ปูชา
ไม่ได้ไม่ได้นั่น
จะปูชนียานัง
อ๋อเป็นรุ่นบัตรน้ำมนต์ครับผมขอดูหน่อย
เอตัมมังคลมุตตมัง
ตอนนี้ไม่มีหมายเลขตัวนี้
การบูชาสิ่งที่ควรบูชานั้น
อ้าวทำไมไม่ตอบหมายเลข
อ๋อนี่เอามาจากในกลุ่มมันอ่ะ
ซึ่งเป็นคนอันสูงสุด
อืมจริงๆมันต้องตอกเลขเนาะ
วันนี้
ใช่ใช่
ห้าสิบเก้าเหรียญ
เราท่านทั้งหลาย
การสร้าง
แต่นี้ก็ก็ก็แท้นะ
ได้มากราบสักการะบูชา
ใช่ใช่ครับ
ครับ
องค์หลวงพ่อปาน
อาจจะลืมตอก
องค์หลวงพ่อเพี้ยน กราบบูชา
ขายบ้านใช้แน่
พระพุทธรูปปางต่างๆนั้นถือว่า
ไม่ต้องไปจ้างเคสที่ไหนไปจ้าง
อ๋อหลังมีรอยหน่อย
เป็นการบูชา ที่เป็นมงคล ของการบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระ
ออกมากี่โมงครับพี่เนี่ย
พี่ออกมา
สังฆเจ้านั้น
ร่วมแปดโมงแล้ว
ถือเป็นมงคลอันสูงสุด
ออกไปโมงเช้า
ครับ
เราท่านทั้งหลายได้เข้ามาถึงวัดเกิดกฐิน
รถเยอะไหมครับหรือขับมาเรื่อย
ไม่ไม่เยอะมัน
ได้มากราบขอพร
เข้ามาเรื่อย
ได้มาปะพรมน้ำพระพุทธมนต์เสริมมงคลชีวิตให้ท่านพระอาจารย์ได้ลง
ชนะจนดี
แต่ถ้าเป็นคณะมาเนี่ยพี่พี่จะเข้าแถวรับเลยนะเนี่ย
นะเมตตา เสริมเมตตามหานิยม
ๆโอ้รถต่อแถวเลย
ธน
ถือว่าเป็นมงคล
รถไปบวกกับรถกระบะ
โอ้มา
แก่ตัวท่าน
รถ
พาลูกพาครอบครัวมา
เอง
แค่ค่อยองเดียว
เข้าแถวกัน
ครับ
ท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่าให้เน้นทางด้านเมตตานะทุกท่าน
วานบอกว่าสุดยอดเลย
แต่ก็ได้รุ่นเดียวนะแต่รุ่นอื่นมา
ให้เน้นทางด้านเมตตาเพราะ
ไม่มีหน้าทองเหรอพี่
ความเมตตานั้น
พี่พี่ปล่อยให้พี่หมูไปแล้ว
ถือเป็นเกราะกันภัยอย่างหนึ่ง
หน้าทองแล้ว
อ๋อ
นะครับนะ ความเมตตาถือเป็นเกราะกันภัย
พี่ปล่อยไปสี่หมื่น สี่หมื่นสอง
เรียกว่าแง่สาธรรม
เงินหน้าทองเหรอครับหรือว่าอะไร
ใช่ใช่เงินหน้าทองคำเลยพี่ได้มาเหรียญนึงแล้วก็ได้นวะหน้าทองคำ
คำจุนโลก ใครมีเมตตาต่อ
นี่พวกเหรียญ
มาเหรียญ
กันนั้นถือว่าเป็นเกราะ
ชนะจนไป
นวะหน้าทองคำก็
กันภัยแล้ว
สี่เก้า
ขาย
นะไม่มีศัตรู
พี่เปิดให้ พี่หมูไป
ถ้า
สามหมื่นสามหมื่นสอง
ครับ
คนทั้งโลก
อันนี้เราจบที่
นะมีเมตตาต่อกัน
แสนหมื่นเนาะจบที่ว่าห้าเหรียญแล้วอันนี้เท่าไหร่ครับ
มันก็จะเกิดสันติสุข
พี่อันนี้ตอนแรกพี่ว่าไม่ได้เปิด
อ๋อไม่ได้เปิดติดไม้เฉยแล้วมีอะไรไหมครับ
เกิดสันติสุข ไม่มีการรบราฆ่าฟันกันไม่มีการ
ปกติ ปกติแล้วตีตีเท่าไหร่เนาะ
อันนี้ก็จะถูกกว่าหมื่นกว่าบาท
โกรธเกลียดกัน นะครับเพราะทุกคนต่างมีเมตตาต่อกัน
ชนะจนแพงที่สุดเลย
นะนี่ก็ถือว่าเป็น
แล้วชนะจนเท่าไหร่ครับ
สุดยอดคงกระพัน
พี่ไม่ได้เปิดราคาเลย
อ๋อไม่ได้มีราคาติดไม้เฉย
มหาอุดอย่างหนึ่งนะครับนะเมตตานะ
ครับ
ชนะจนก็หมื่นกว่าบาทอ๋อ
ไปไหนก็มีแต่คนรักคนใคร่มีเมตตานะ
หมื่นเท่าไหร่เนาะ
อ่าขายไปล่าสุดสักกว่า
ไม่มีคนเกลียดไม่มีคนชัง นะท่านพระอาจารย์ท่านเลยเน้นทางด้านเมตตามหานิยม
สักสิบสาม ไม่ได้หมื่นสาม
เพื่อให้ทุกคนนั้น
ประมาณนั้น
สิบห้าไม่ได้เหรอเนี่ย
นะ เป็นเจ้านายลูกน้องก็รักเป็นลูกน้องเจ้า
<laughs> มันจะตึงไปหน่อยสิบสาม สิบห้าตึง
เนื้อ
นายก็
ตึง
แดง
เอ็นดู
แล้วอันนี้ครับพี่
นะเป็นเพื่อนฝูงก็รักใคร่กันจุนเจือกัน
ไม่ได้เก็บคือเก็บนี่เนี่ย
นะ
แต่องค์นี้ยังไม่ได้ไม่ได้นั่นเลยยังไม่ไม่ได้
วัตถุมงคล ของท่านอาจารย์เลยเน้นไปท ด้านเมตตามหานิยม
พี่
สุดยอดนะครับนะ
พี่กลับเปิดสามหมื่นนะตัวเนี้ย
อันไหนอันนี้เหรอ
ใครอยากได้ไว้บูชาเอาไว้ทำได้
มันต้องถูกกว่านี้สิ เพราะนั้นไม่ใช่เงินหน้าทองไง
นะครับนะมีกำไร
เนื้อ
เงินลงยา
เนื้อเงินขนาดสองบาท
ว่าสี
นะบูชาสองพัน
ใช่
สีของพ่อ
สามขนาดสามบาทบูชาสองพันแปด
อันนี้เขาจะแพงกว่าอันนี้ใช่
ขนาดสี่บาทบูชาสามพันห้า
แต่ถ้าสามหมื่นมันจะไม่ถึงแล้วพี่เก็บไว้ก่อนไหม
นะครับนะเอาไปลองใช้กันดู
ครับได้
หรือใครอยากได้นกสาริกาขนาดบูชาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ก่อน อันนี้ลดให้ผมหน่อยสิ สิบสามได้ไหม
เอาไปไว้ใช้ติดบ้าน
สิบสี่แล้วกันเนาะ
อ่ะโอเค
ติดร้านค้า
ง่ายๆเป็นทั้งหมดแสน
นะครับเรียกทรัพย์นะนกสาริกาเรียกทรัพย์ เป็นขวัญใจพ่อค้าแม่ขายเลยตอนนี้นะ
แสนสองหมื่นสี่พัน ถูกไหม
เอาไปบูชาไว้
สี่เจ็ดแปดแปด
สี่เจ็ดแปดแปด
ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเนาะ
สิริวันทองเจิมนะ
แป๊บหนึ่งนะ
ไหนเรียมเหรอ
สิริวัลทองเจิมใช่ไหมครับ
อ่าใช่
หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะยอด อ่ะเดี๋ยวรอให้พี่เขาเช็คยอดดูก่อน
ตัวใหญ่
ทำการโอนเงินให้พี่เขาแล้วนะครับ
บอกว่าเท่าไหร่
เข้าแล้วนะ
เขามาขายอ่ะ
โอเคเนาะเข้าแล้ว ออกมาแล้วโอเคก็จบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยชาวพาพี่โอเคครับแล้วถ้ามีอะไรเพิ่มเติมพี่ก็ส่ง มาทางไลน์ได้เนาะครับพี่ขอบคุณมากครับสาเดินทางไว้แบ่งปัน
ได้ได้ ครับผม
สมัยนั้นซื้อมาแพงไหมพี่ลูก
อ๋อไม่ไม่ไม่แพง
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่ ปีสองหนึ่งเลยนะ ขออนุญาตดูพระพี่ มีเยอะไหมพี่ผมก็เพิ่งไปเช่าเหรียญมา เช่าเหรียญอ๋อนี่ผิวเขาจะเป็นอย่างนี้เลย
อันเนี้ย
เป็นหนังไก่ขึ้นใช่ไหมพี่
มีอันเนี้ยที่เด็ด
ใช้หลังยังฝันเห็นท่านสองครั้ง เลยไปเอาเหรียญหลังยัง
มันมีโค้ดวัด
แต่ก็ ไม่ถึงแสนราคาก็ ไม่ถึงแสนคือได้มาเบาหน่อยแต่ถ้าสภาพนี้ก็น่าจะแสนกว่ามั้งถ้าเกิดว่าแบบสวยๆแต่ไม่เป็นลมน้ำตาลเนี่ย มันจะมีลมดำกับน้ำตาลใช่ไหม แอ่งเสือนั้นแพงไหมพี่ได้มาแพง
พอดีเลย
เป็นสี่เจ็ดนั่นน่ะ มีราคาไหมพี่
แล้วอะไร
รับจากวัดเลยป่ะครับเนี่ย
วัดครับ
อยากได้อะไรนะพูดดิโอ้ไม่ถูกเลยว่ะ อยากขายจังเลย
ขอดูพระพี่เขานะครับ ถ้ามีราคาบอกนะพี่ แพง เดินทางปลอดภัยนะครับผมมากครับพี่ผมครับ โอเคนะครับวันนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการเช่าวัตถุมงคลของผมนะครับเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่มีวัตถุมงคลหลวงพ่อเพี้ยนหรือว่าหลวงพ่อรวยจะแบ่งปันให้ผมเช่าบูชาก็สามารถส่งภาพนะครับพร้อมราคามาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับหรือว่าเพจกฤษณะพระเครื่องก็ได้แล้วเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะไปเช่าพระที่ไหนนะครับก็รอติดตามได้ที่ช่องกฤษณะพระเครื่องสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
Body, I'm an icon, man. And my girl about a ten. I should fuck her in a Benz. Niggas say they wrong.